สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้ข่าวไม่เยอะมากนะแต่มีอัปเดตนะครับผมว่านิโคลัสแจ็คสันอาจจะขึ้นยานแม่ไปอยู่บาร์เซโลนาก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะอ้าวเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันนะครับผมแล้วก็อเลกาโดกานาโชนะตอนนี้รอเชลซีเข้ามาติดต่อเข้ามาดึงไปร่วมทีมด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อย่างที่อ่านสุดท้ายนะชัวเฟลิกนะครับผมเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับอัลนาเซอร์เราเรียบร้อยนะครับผมเนื้อหาจะเป็นยังไงในวันนี้เดี๋ยวไปเริ่มฟังกันเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นนะขอไปเปิดกันที่กับ คนนี้ก่อนแล้วกันชัวเฟลิกนะครับผมย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไปที่อัลนาเซอร์นะครับผมสัญญาที่เคยเล่าให้ฟังไปเป็นระยะเวลา2ปีจนถึงปี 2027 นะครับผมแล้วก็ ค่าเหนื่อยเนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นด้วยนะเนี่ยรายงานจากมาก้านะครับผมเขาบอกว่าสัญญาที่เฟลิกเนี่ยเซ็นไปนะครับผมตอนที่ได้อยู่กับเชลซีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้านยูโรต่อเดือนนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ย 1.75 ล้านยูโรต่อเดือนนะแต่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสัญญาใหม่นะครับผมจะได้ถึง 17.5 ล้านยูโรต่อเดือนอันนี้ก่อนหักภาษีแล้วด้วยนะเหมือนกันไม่ได้ขึ้นมา10 เท่าจะบ้าตายโอ้โหก็ โกยกันไปโกยกันไปนะครับผมมูลค่าดีลเนี่ยก็อยู่ที่50ล้านยูโรนะตามที่บอกไปนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่า ผมอย่างที่บอกแหละ ไปมันก็ไปแป๊บๆอะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคงไม่ได้อยู่นานปักหลักอะไรฮะอายุ25นะเว้ยน่าจะมีเวลาในเวทียุโรปของตัวเองได้อีกต่อไปด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าผลงานอยู่ในซาอุเนี่ยจะเป็นยังไงและสุดท้ายเนี่ยชัวเฟลิกเนี่ยลิ้นพัน <laughs> ชัวเฟลิกเนี่ยจะได้ย้ายไปอยู่ที่ทีมไหนในอนาคตหรือเปล่ารอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับผมอ่ะแต่ทีนี้เนี่ย พอมันมีการเปิดตัวจากอัลนาเซอร์ใช่ไหมฝั่งของเชลซีเนี่ยก็มีการโพสต์ด้วยเหมือนกันนะขอบคุณชัวเฟลิกนะครับผมย้ายไปที่อัลนาเซอร์แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็มีข้างล่างตรงนี้นี่ข้างล่างตรงนี้นะครับผมข้างล่างนี่เขียนว่า once a blue always a blue นะครับผมก็ครั้งหนึ่งเคยเป็นเสื้อสีน้ำเงินแล้วแล้วก็จะเป็นเสื้อสีน้ำเงินตลอดไปด้วยนะเป็นเชลซีตลอดไปด้วยเหมือนกันก็ขอบคุณแล้วกันนะครับผมที่ ทั้งสองช่วงนะทั้งสองช่วงที่เคยมาอยู่กับเราช่วงแบบยืมตัวใช่ไหมแล้วก็ย้ายมาครึ่งฤดูกาลใช้คำนี้ย้ายไปแบบถาวรครึ่งฤดูกาลแล้วก็ย้ายไปที่เอซีมิลานนะครับผมเสียดายนิดนึงตรงที่แบบน่าจะมีแบบความสำเร็จอะไรน่าจะมีถ้วยอะไรติดมือกับเชลซีนิดหน่อยน่าได้ชูถ้วยอะไรกันอะไรประมาณอย่างนี้นะแต่สุดท้ายก็วิถีฟุตบอลนะครับผมไม่เข้าใครออกใครนะก็ขอให้โชคดีในอนาคตต่อไปแล้วกันนะสำหรับชูอัลเฟลิกนะครับ โอเคจากเฟลิกผ่านไปเนี่ยทีนี้ไปพูดถึงคนนี้หน่อยนะครับผมอเลอันโดกานาโชนะหลายสื่อเมื่อวานบอกไปแล้วว่าเชลซีเนี่ยจ้องที่จะรวบคู่เลยนะถ้าสมมติได้ซิมอนมาก็จ้องที่จะเล็งอเลอันโดกานาโชด้วยเหมือนกันอันนี้เนี่ยรายงานจากไซมอนจอห์นสันอย่าง Athletic UK นะครับผมแมตต์ลอนะลอรี่วิทเวลของ Athletic UK แล้วก็มิเกลเดลานี่ของ Independent นะครับผมแล้วก็เฟรเซอร์เฟชเชอร์นะของทีมทอล์กด้วยเหมือนกันอ่ะ เริ่มที่ไซมอนจอห์นสันอาร์ติกยูเคก่อนนะบอกว่าเชลซีเนี่ยยังคงให้ความสนใจอาริอันโดกานาโชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็มอร์แกนโรเจอร์ของแอสตันวิลล่าโดยการ์นาโชเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ย้ายไปที่เชลซีง่ายกว่านะเพราะว่าแมนยูเนี่ยต้องการจะขายเขานะครับผมขณะที่วิลล่าเนี่ยยังต้องการที่จะต่อสัญญากับโรเจอร์ออกไปก่อนด้วยเหมือนกัน รายงานจากแมตต์ลอของเทเลกราฟเนี่ยบอกว่าอเลอันโดกานาโชเนี่ยยังคงเป็นเป้าหมายของเชลซีนะซึ่งทำให้มีความเป็นไปได้นะครับผมที่แจ็คสันเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเจรจานะครับผมกับเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับการย้ายของปีกอาร์เจนคนนี้ด้วยเหมือนกัน รายงานจากรอรี่วิทเวลสั้นๆนะครับผมแอติกยูเคนะบอกว่าการ์นาโชเนี่ยยังรอให้เชลซีติดต่อยื่นซื้อเข้ามาด้วยเหมือนกันนะแล้วก็รายงานจากมิเกลเดลานี่ของอินดิเพนเดนต์นะครับผมบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้พูดคุยกับทั้งเชลซีแล้วก็แอสตันวิลล่าเกี่ยวกับอเลอันโดการ์นาโชรวมถึงความเป็นไปได้นะที่ผู้เล่นนะครับผมอย่างแจ็คสันแล้วก็โอลิวัตกินเนี่ยจะข้ามไปเป็นอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นส่วนหนึ่งของดีลนะทีนี้นะครับผมทีมผู้บริหารจากโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยกำลังพยายามหาทางออกใหม่ๆนะในการจัดการปัญหานะการซื้อขายหลายรายการนะครับผมในช่วงซัมเมอร์นี้นะโดยรูเบนอโมริมเนี่ย ต้องการจะทำการปรับโครงสร้างของทีมต่อไปนะพร้อมกับปล่อยผู้เล่นที่ไม่ใช้เนี่ยออกไปนะแต่ยังไงก็ตามความกดดันจากกฎ PSR ของยูไนเต็ดเนี่ยแหละยังคงเป็นที่รู้กันดีนะทำให้พวกเขาเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังสำรวจดีลที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถย้ายมาได้ทั้ง2ทิศทางนะครับผมโดยสโมสรเนี่ยยังต้องการหากองกลางประเภทหมายเลข6แล้วก็ผู้รักษาประตูนะโดยลำดับการเซ็นสัญญาเนี่ยขึ้นอยู่กับโอกาสในการขายด้วยเหมือนกันนะครับผมความสนใจของเชลซีในตัวการ์นาโชเนี่ยมีมานานแล้วแต่มีอุปสรรคในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้นะครับผมขณะที่ทีมผู้บริหารที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะประเมินค่าของแจ็คสันไว้ที่ประมาณ80ล้านปอนด์นะครับผมแต่พวกเขาเนี่ยไม่ต้องการจ่ายเงินเกิน30ล้านปอนด์นะครับผมสำหรับการ์นาโชด้วยเหมือนกัน ส่วนต่างยังมีอยู่นะปิดท้ายจากเฟเชอร์ของทีมทอลนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยวางแผนที่ทดแทนสเตอร์ลิงด้วยอเลอันโดกานาโชปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมองว่าเขาเนี่ยมีคุณสมบัติที่ตรงกับวิสัยทัศน์ของทีมนะครับผมในการเสริมแนวรุกให้มีความยืดหยุ่นและก็ทำประตูได้มากขึ้นการย้ายตัวของสเตอร์ลิงเนี่ยจะช่วยให้เชลซีเนี่ยสามารถเซ็นสัญญากับการ์นาโชนะโดยยูไนเต็ดเนี่ยก็ต้องการที่จะคว้านิโคลัสแจ็กสันจากเชลซีด้วยเหมือนกันซึ่งอาจจะทำให้สู่การเปลี่ยนแปลงแลกเปลี่ยนกับนักเตะต่อไปได้ด้วยเหมือนกัน เอาเป็นอย่างนี้เชลซีสนใจอยู่แล้วการ์นาโชก็อยากจะย้ายจะไปสักที่นึงก็ไปเชลซีก็น่าจะสนใจเหมือนกันอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกนะฝั่งของส่วนต่างอะไรต่างๆเนี่ยเชลซีก็เล็งไว้ว่าจะไม่จ่ายเงินมากไปกว่า30ล้านปอนด์อะไรประมาณอย่างนี้นะส่วนฝั่งของแบบแมนยูที่เคยเล็งแจ็คสันไว้เนี่ยโอ้โหเชลซีก็ตั้งไว้80ล้านปอนด์เลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นความต่างตรงนี้ยังมีอยู่นะครับผมแต่ตอนนี้อเลอันโดการ์นาโชไม่ใช่ priority หลักนะตอนนี้ priority หลักคือซาบิซิมอนแล้วก็จาเรลฮาโตซะมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นจับตาดูกันต่อไปแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยเชลซีกับการ์นาโชจะมาบรรจบกันได้หรือเปล่ารอติดตามกันนะครับ โอเคเมื่อกี้พูดถึงแจ็คสันไปนะไปอัปเดตอนาคตของแจ็คสันกันหน่อยแล้วกันนะครับผมรายงานจากไซมอนจอห์นสันนะแล้วก็ลอรี่วิทเวลแล้วก็ถึงแมตต์ลอด้วยนะครับผมของเทเลกราฟนะอ้าวจากทีมของ Athletic UK ก่อนนะครับผมไซมอนจอห์นสันเนี่ยบอกว่านิโคลัสแจ็คสันได้รับความสนใจจากหลายสโมสรนะแม้ว่าจะยังไม่ถูกประกาศว่าเป็นผู้เล่นที่จะขายออกไปในตอนนี้ รอรี่วิทเบลนะครับผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังตามหากองหน้าใหม่นะครับผมและตอนนี้เนี่ยคัดเหลือแค่ 2 ชื่อเท่านั้น นั่นก็คือโอลิวัตกินแล้วก็เบนจามินเซสโกนะพวกเขาเนี่ยกำลังสำรวจดีลของนิโคลัสแจ็กสันก่อนหน้านี้ แต่สุดท้ายได้ตัดสินใจยกเลิกนะครับผมการที่จะซื้อกองหน้าชาวเซเนกัลมาร่วมทีมนะเพราะว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันดูสูงเกินไป รายงานจากแมตต์ลอของเทเลกราฟเนี่ยบอกว่าเชลซียังไม่ได้ตัดสินใจที่จะปล่อยแจ็คสันในช่วงซัมเมอร์นี้นะแต่การเซ็นสัญญากับเลียมดีแลบและก็ชูอาเปโดทำให้อนาคตของเขาเนี่ยมีคำถามนะครับผมและเขาเนี่ยไม่ถือว่าเป็นนักเตะที่ไม่สามารถแตะต้องได้อีกต่อไปแจ็คสันเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่แปลกสักหน่อยนะเขาเนี่ยเป็นเป้าหมายของหลายทีมแต่ไม่มีทีมไหนเลยที่มองเขาเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยและเชลซีจะต้องรอให้ทีมอื่นๆเนี่ยดำเนินการเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับผมเพื่อรอดูว่าอนาคตของเขาจะเป็นยังไงนิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่ชัดเจนนะหากพวกเขาเนี่ยไม่สามารถดึงเบนจามินเซสโกหรือขายอเล็กซานเดอร์อิซักออกไปได้แล้วการตัดสินใจของเซสโกเนี่ยและกองหน้าคนอื่นๆจะเป็น key หลักในการย้ายทีมด้วยเหมือนกัน ก่อนหน้านี้เนี่ยวิลล่าเนี่ยเคยเชื่อมโยงกับแจ็คสันนะโดยมีเงื่อนไขนะว่าต้องขายโอลิวัตกินไปก่อนนะแต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีความคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นนอกจากนี้นะยังมีความเป็นไปได้ว่ายูเว่เนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมในดีลของแจ็คสันด้วยนะหากว่ายูเว่เนี่ยสามารถปล่อยดูซานวลาโฮวิชออกจากทีมไม่ได้จริงๆก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับผมที่เขาเนี่ยจะเป็นเป้าหมายและจะดึงแจ็คสันไปร่วมทีมโดยเชลซีเนี่ยประเมินค่าของแจ็คสันไว้มากกว่า60ล้านปอนด์นะแต่บางความคิดก็เชื่อว่าแจ็คสันเนี่ยอาจจะถูกปล่อยในราคาที่ต่ำกว่านะเพื่อให้การย้ายทีมเนี่ยง่ายขึ้นไปยังคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกด้วยเหมือนกัน เอาแค่นี้ก่อน ก่อนหน้านี้แมนยูสนใจแต่ตอนนี้แมนยูถอยแล้วแมนยูบอกว่าโอ้โหไม่เอาแพงเกินนะครับผมและตอนนี้อาจจะต้องไปรอดูทีมอื่นแหละอาจจะเป็นนิวคาสเซิลก็เป็นไปได้นะแล้วก็อาจจะต้องรอดูยูเว่หรือไม่ก็ทีมอื่นไปเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสุดท้ายเนี่ยอนาคตของแจ็คสันขึ้นอยู่กับนักเตะคนอื่นๆด้วยเหมือนกันนะถ้านิวคาสเซิลไม่ได้เซสโก้และถ้าสมมติขายอีซักออกไปก็อาจจะเล็งไปที่แจ็คสันก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นจับตาดูกันต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าแจ็คสันเนี่ยจะได้ย้ายไปอยู่ที่ทีมไหนนะนอกจากทีมที่เราให้ฟังไปเนี่ย อาจจะเป็นรายงานนะครับผมจากเหมือนที่คอร์ตออฟไซด์รายงานมาด้วยเหมือนกันนะบอกว่า นิโคลัสแจ็คสันเนี่ยตกเป็นเป้าหมายนะครับผมในการที่บาร์เซโลนาเนี่ยจะดึงไปร่วมทีมนะอันนี้ฟังหูไว้หูไว้ได้เลยนะครับผมรายงานเนี่ยจากเอฮัดนะครับผมเอฮัดชูกัตนะครับผมก็คนตามไม่เยอะคนตามใน Twitter แค่ 2,000 กว่าคนเท่านั้นเองนะครับผมตีเป็นลือไปก่อนไม่ได้เลยนะปักธงไปก่อนได้เลยรายงานนะครับผมจากคอร์ตออฟไซด์บอกว่า นิโคลัสแจ็คสันกองหน้าของเชลซีเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่รับการพูดถึงมากนะครับผมในช่วงซัมเมอร์นี้นะโดยมีความสนใจจากหลายทีมในยุโรปนะครับผมหลังจากที่เซ็นสัญญากับเลียมดีแลบและชูอัลเปโดมาเนี่ยเชลซีเปิดโอกาสให้แจ็คสันเนี่ยสามารถย้ายออกจากทีมได้นะโดยตั้งราคาไปที่ประมาณ50ล้านยูโรสำหรับกองหน้าชาวเซเนกัลวัย24 ปียังไงก็ตามเนี่ยหลายทีมที่สนใจเนี่ยเชื่อว่าราคานี้สูงเกินไปเมื่อพิจารณาจากผลงานล่าสุดของเขาที่แจ็คสันเนี่ยทำไปเพียง13ประตูจากการลงเล่นทั้งหมดในฤดูกาลที่แล้วนะแต่ยังมีทีมในยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยยังคงให้ความสนใจในตัวเขาด้วยเหมือนกัน หนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นบาร์เซโลนานะครับผมทีมให้ความสนใจอย่างจริงจังนะโดยมองว่าแจ็คสันเนี่ยสามารถเป็นตัวสำรองของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และกำลังเตรียมการเจรจากับเชลซีในรูปแบบการยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดด้วยนะในอิตาลีเนี่ยก็มียูเว่และก็นาโปลีแสดงความสนใจนะแต่ยังไม่สามารถตกลงราคากับเชลซีได้นาโปลีเนี่ยเริ่มติดต่อกับตัวแทนของแจ็คสันนะแต่ถอนตัวออกไปแล้วหลังจากที่เซ็นสัญญานะครับผมกับลูก้าเข้ามานะและเอซีมิลานเนี่ยก็ยื่นข้อเสนอไปเหมือนกันแต่แจ็คสันน่ะปฏิเสธเพราะต้องการจะเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไป การตัดสินใจนี้ทำให้ประตูยังคงเปิดกว้างสำหรับทีมในอังกฤษนะนิวคาสเซิลเนี่ยได้เปิดเจรจานะครับผมและเห็นว่าแจ็คสันเนี่ยเป็นตัวสำรองที่แข็งแกร่งของเอเซอร์อีซักได้เลยเหมือนกันขณะที่อูนาเอเมรี่กุนซือของแอสตันวิลล่าเนี่ยเคยร่วมงานกับแจ็คสันที่บียาริลนะครับผมและต้องการจะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะยังไงก็ตามเชลซีเนี่ยระมัดระวังในการขายให้กับคู่แข่งในประเทศนะแม้ว่าจะเปิดโอกาสในการเจรจาหากได้ราคาที่เหมาะสมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมได้เริ่มการสอดแนมแจ็คสันนะและในการปรับปรุงแนวรับของทีมนะครับผมขณะที่ฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ย ก็มีการติดต่อกับแจ็คสันไปด้วยเหมือนกันนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็เลือกที่เซ็นสัญญากับวิกตอร์โยเคเรสของสปอร์ติ้งลิสบอนต่อไปด้วยเหมือนกัน คือ ตีเป็นลือไปก่อนแล้วกันบาร์ซ่า เพิ่งไปยืมตัวแรชฟอร์ดมาคิดว่าไม่น่าจะยืมใครเพิ่มแล้วมั้ง แล้วก็ถ้าสมมติว่าจะปล่อยยืมไปที่บาร์ซ่าจริงๆผมว่าก็ดูเป็นโปรไฟล์ที่ดีเหมือนกันนะแต่คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นหรอกไม่น่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า ด้วยการเงินด้วยอะไรต่างๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็คือเชลซีไม่ถ้าเป็นยืมตัวผมว่าแจ็คสันไม่ เชลซีคงจะไม่ปล่อยแจ็คสันเก็บไว้น่าจะดีกว่านะครับผมถ้าสมมติว่าเชลซีจะปล่อยแจ็คสันออกไปน่าจะเป็นแบบขายขาดซะมากกว่าเลยเอาเงินมาแล้วเอาไปซื้อตัวอื่นอะไรประมาณนี้น่าจะเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นรอดูต่อไปแล้วกันว่าอนาคตของแจ็คสันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงกองหลังกันหน่อยนะนั่นก็คือจอเรลฮาโต้นะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากไซมอนจอห์นสันนะแล้วก็เลียมโทมี่นะครับผมแล้วก็ฟาบิโซโรมาโน่นะครับรายงานจากไซมอนจอห์นสันแอติกยูเคเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยจอมากๆแล้วนะกับการตกลงค่าตัวของจอเรลฮาโต้กับ Ajax นะโดยค่าตัวเนี่ยจะสูงกว่า40ล้านยูโรนะและผู้เล่นเนี่ยได้ตกลงนะครับผมเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีได้แล้ว การเซ็นสัญญากับซีมอนนะครับผมฮาโต้เนี่ยตอนนี้เป็นลำดับความสำคัญในตอนนี้ของเชลซีนะแต่เชลซีเนี่ยยังคงมองหาผู้เล่นเพิ่มเติมนะครับผมโดยเฉพาะนะในแนวรุกนะครับผมกับการที่จะขายผู้เล่นมาคนเพื่อระดมทุนมาซื้อนักเตะเพิ่มเติมนะรายงานจากเลียมโทมี่ของแอตติกยูเคเนี่ยบอกว่าจอเรลฮาโต้จะเป็นตัวเลือกที่มีค่าแล้วก็เพิ่มการแข่งขันให้กับมาร์คคูคูเรย่าที่เชลซีนะโดยตำแหน่งของแบ็กซ้ายนี่แหละขณะที่คูคูเรย่าเป็นผู้เล่นที่ลงสนามมากที่สุดในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะการขาดตัวสำรองธรรมชาติในตำแหน่งนี้เนี่ยทำให้เชลซีเนี่ยมีจุดอ่อนฮาโต้เนี่ยมีลักษณะนะครับผมมีทักษะหลากหลายเลยและช่วยเติมเต็มในช่องว่างนี้ได้ แม้ว่าฮาโต้เนี่ยจะมีรูปร่างที่แตกต่างจากคูคูเรย่านะนั่นก็คือสูงถึง 182 เซนติเมตรนะแต่เขาเนี่ยมีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกันนะเขาเนี่ยสามารถวิ่งไปในพื้นที่ที่สามารถครอสบอลไปในริมเส้นได้เขานี่ยังสามารถเข้าไปในตำแหน่งมิดฟิลด์เพื่อช่วยในควบคุมเกมนะหรือขับเคลื่อนในครึ่งหลังของสนามได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งฮาโต้เนี่ยมีความสามารถในการจบสกอร์ที่ดีกว่าผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คคนอื่นๆนอกจากนี้เนี่ยความหลากหลายในการเล่นของฮาโต้เนี่ยยังทำให้เขาเนี่ยสามารถเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้เช่นกันซึ่งจะทำให้เชลซีเนี่ยมีความยืดหยุ่นในแผนเกมรับด้วยนะฮาโต้เนี่ย มีประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลอาชีพมาถึง 100 นัดแล้วนะครับผมเพียง 19 ปีเท่านั้นเองนะซึ่งถือว่าประสบการณ์ที่น่าประทับใจเลย การมาของเขาเนี่ยเชลซีนะครับผมไม่เพียงแต่จะช่วยเสริมตำแหน่งนะครับผมในตำแหน่งแบ็กซ้ายเท่านั้นแต่ยังช่วยตัวเลือกในเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยนะและยังช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับแผงหลังของเชลซีและให้โค้ชอย่างเอนโซ มาเลสกาเนี่ยมีทางเลือกในแท็กติกหลากหลายมากขึ้นด้วยเหมือนกัน ทีนี้ก็มาสั้นๆนะครับผมจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะบอกว่าเข้าใจว่าดีลของจอเรลฮาโต้เนี่ยใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เสร็จแล้วนะครับผมและจ่อจะ here we go นะครับผมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เผื่อๆอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะการเจรจาในขั้นตอนสุดท้ายกับ อาแจ็กซ์ เนี่ยหลังการเจรจากันโดยตรงในวันนี้นะครับผมฮาโต้เนี่ยกำลังรอไฟเขียวเพื่อจะเดินทางไปเซ็นสัญญากับเชลซีโดยเร็วที่สุดด้วยเหมือนกัน อย่างที่บอกไปอ่ะผมว่าไม่ภายในอาทิตย์นี้นั่นแหละอ่ะอย่างช้าสุดเลยภายในอาทิตย์นี้แต่ผมว่าอย่างเร็วสุดเผลอๆมีคืนนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะจ่อมากๆแล้วแหละฮาโต้นะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะ here we go เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะโอ้โหพอฮาโต้เข้ามาเนี่ยคนนี้น่าจะได้ ประโยชน์ล้วนๆเลยน่าจะได้ประโยชน์แบบเต็มๆเลยนะครับผมรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยวางแผนนะครับผมก่อนหน้านี้ที่บอกไปแล้วว่าฮาโต้เนี่ยจะช่วยมาเสริมจุดอ่อนแล้วก็จะมาช่วยผ่อนงานให้กับคูคูเรย่าด้วยนะรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยบอกว่านอกจากจะหาคนมาช่วยแล้วเนี่ยเชลซียังวางแผนที่จะเสริมสัญญาให้ใหม่นะครับผมกับมาร์คคูคูเรย่าซึ่งเป็นส่วนสำคัญกับโปรเจกต์ระยะยาวของเชลซีนะครับผมและการเชื่อมโยงกับอัลนาเซอร์เนี่ยไม่ได้รับการยืนยันนะไม่มีการเจรจาอะไรเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเชลซีเนี่ยมองว่าคูคูเรย่าเนี่ยเป็นนักเตะที่สำคัญของทีมจอเรลฮาโต้เนี่ยจะเป็นตัวสำรองในตำแหน่งแบ็กซ้ายและยังคงเป็นการเสริมที่สำคัญในตำแหน่งกองหลังตัวกลางอีกด้วยเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวรอดูผมว่าก็ผลงานดีอ่ะแล้วก็การที่จะได้สัญญาใหม่ผมว่าก็ไม่แปลกนะได้ค่าเหนื่อยมากขึ้นกับผลงานที่ดีขึ้นด้วยนะครับผมก็อยู่กันไปยาวๆแล้วกันนะสำหรับฝั่งของมาร์คคูคูเรย่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมีการต่อสัญญาออกไปเมื่อไหร่นะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 2 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปรายงานจากเฟเชอร์ของทีมทอล์กนะครับผมเมื่อกี้แตะๆให้เรานิดนึงนะในดีลของการ์นาโชนะครับผมอ่ะรายงานจากทีมทอล์กเนี่ยบอกว่าเชลซีภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเลสกาเนี่ยกำลังเร่งความพยายามในการปล่อยตัวราฮิมสเตอร์ลิงออกจากทีมโดยมีความคืบหน้าในการเจรจากับฟูลแลมที่ใกล้จะบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วนะซึ่งมาเลสกากำลังวางแผนที่จะแทนที่นะครับผมอดีตสตาร์จากลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยด้วยนักเตะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมที่อาโมริมเนี่ยต้องการจะปล่อยออกจากทีมนั่นคืออเลอันโด การ์นาโชนะเชลซีเนี่ย ตั้งราคาสเตอร์ลิงไว้ที่ 20 ล้านปอนด์นะซึ่งฟูลแลมเนี่ยมองว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าหลังจากที่สเตอร์ลิงเนี่ยใช้เวลาในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไปยืมตัวที่อาร์เซนอลนะทำไป 1 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จากการลงเล่น 28 นัดฟูลแลมเนี่ยกำลังเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับสเตอร์ลิงนะและเชลซีเนี่ยต้องการจะปล่อยเขาออกไปเพื่อเปิดช่องว่างสำหรับนักเตะใหม่ที่จะเข้ามาด้วยเหมือนกัน ก็ฝากแล้วกันฝากฟูลแลมแล้วกันนะครับผมก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นทีมอื่นแต่สุดท้ายก็เงียบไปข่าวเลเวอร์คูเซ่นก็ถูกฝั่งของสกายเยอรมนีแบบเบรกไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าฟูลแลมเนี่ยจะมีความคืบหน้ากับดีลของราฮิมสเตอร์ลิงมากแค่ไหนรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมกับคนนี้หน่อยนะอารอนแรมสเดลนะครับผมล่าสุดนะกำลังจะไปที่ฝั่งของนิวคาสเซิลแล้วเรียบร้อยนะรายงานเปิดมาจากเดวิดออสซินของ Athletic UK ก่อนเลยนะบอกว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผมบรรลุข้อตกลงกับเซาท์แฮมป์ตันในการเซ็นสัญญากับอารอนแรมสเดลนะดีลสำหรับผู้รักษาประตูทีมชาติวัย27 ปีการยืมตัวนะครับผมจะเป็นแบบตลอดทั้งฤดูกาลพร้อมค่าธรรมเนียมสูงนะครับผมแล้วก็ตัวเลือกในการซื้อด้วยเหมือนกันตอนนี้เนี่ยได้รับอนุญาตจากเซาท์แฮมป์ตันนะให้เดินทางไปตรวจร่างกายนะแล้วก็มีการสรุปนะครับผมว่าจะย้ายทีมไปอย่างนิวคาสเซิลด้วยเหมือนกัน แล้วก็มาปิดท้ายนะครับผมจากฝั่งของโรมาโน่เลยนะบอกว่า here we go เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแอรอนแรมสเดลย้ายไปที่นิวคาสเซิล here we go นะดีลเนี่ยได้บรรลุนะครับผมกับเซาท์แฮมป์ตันนะสำหรับผู้รักษาประตูวัย27 ปีนะครับผมมีเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยนะครับผมตกลงกันได้แล้วนะแล้วก็เงื่อนไขเนี่ยจะบวกออปชั่นซื้อขาดในดีลนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็บอกว่าค่าใช้จ่ายนะครับผมจะเป็นการยืมตัวที่สูงเลยนะแล้วค่าเหนื่อยเนี่ยจะถูกครอบคลุมโดยนิวคาสเซิลนะครับผมและแรมเดลเนี่ยจะเดินทางไปตรวจร่างกายในช่วงปลายสัปดาห์นี้ด้วยเหมือนกัน ก็ เมื่อวานพูดไปนะว่าโห นิวคาสเซิลก็อยากจะได้ผู้รักษาประตูใหม่นั่นแหละไม่รู้จะเป็นดอนนารูม่าหรือเปล่านะครับผมพูดไปเสร็จปุ๊บแม่ง here we go เลยนะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าแรมสเดลเนี่ยในสีเสื้อของนิวคาสเซิลเนี่ยผลงานจะเป็นยังไงนะครับผมแต่สำหรับใครที่เสียวๆหน่อยนะอ้าวก็เดี๋ยวลองดูเนี่ยอยู่มา4ทีมแม่งตกชั้นทุกทีมเลยชิบหายอ้าวไม่รู้ว่านิวคาสเซิล จะโดนอาถรรพ์ของแรมสเดลไปด้วยหรือเปล่านะครับผมอ่ะเชสเตอร์ฟิลด์ตกชั้น บอร์นมัธตกชั้น เชฟฟิลด์ตกชั้น เซาท์แฮมป์ตันตกชั้นด้วยเหมือนกันนะอ้าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าในสีเสื้อของนิวคาสเซิลเนี่ยจะมีการตกชั้นเกิดขึ้นหรือเปล่าขอให้ไม่เป็นแบบนั้นแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นนะครับวันนี้ลือหรือเปล่าบาซ่าสนใจแจ็คสันลืออยู่แล้วยังไงก็ลือมองจะดาวอังคารไม่ยังลือเลยมึงอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมแล้วก็ การ์นาโช่รอเชลซีแล้วนะครับผมเมื่อไหร่จะมาซื้อไปสักทีนะน่าจะต้องรอหลังซิมอนนะครับผมจะซื้อเข้ามาจริงๆนะแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ อวยพรหน่อยแล้วกันอวยพรชูออเฟลิกหน่อยแล้วกันนะครับผมย้ายไปที่อัลนาเซอร์เนี่ยคิดเห็นยังไงกับคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไปกับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ